เออวันนี้กะตั้งใจจะมามามาไหว้ องค์เท้าเอ่อ องค์ท้าวเวสสุวรรณปางทรัพย์อนันต์ใช่ไหมฮะ
จ้ะ
อ๋อ ยังไม่เสร็จเลยพี่เสียดาย เดี๋ยวเดี๋ยวพอท่านตกแต่งแล้วท่านคงคงมาประดิษฐานที่เนี่ยครับ
ไม่เป็นไรก็ไหว้นี่แหละ
ครับครับพี่ครับ
<chuckles>
เออเห็นเห็นเห็นชาวบ้านเขาล่ำลือกันมาใช่ไหมฮะว่าเราเนี่ยมาจุดธูปศรัทธาองค์เท้าแล้วมาจุดธูปนี่ได้ทุกครั้งคือยังไง
คือว่า คือว่ามาจุดธูปตั้งแต่ตอนที่สร้างใหม่ ๆ เลยค่ะ ตั้งแต่เขากำลังปลุกเสก แล้วก็หนูก็เลยมาดู เผื่อจะได้โชคได้ลาภเหมือนกับเขาบ้าง หนูก็เลยมาแล้วก็เอาธูปไปจุดที่บ้าน
อืม
แล้วก็ขอพรเขา แล้วก็ได้ค่ะ ได้ตามที่หวังบ้างไม่หวังบ้าง แต่เขาก็ให้ค่ะ
อืมเห็นบอกว่าเนี่ยได้ได้จุดทุกครั้งเนี่ยประมาณห้ารอบแล้วเนี่ยได้ทั้งห้ารอบเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้ว
ได้ ได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ก็ได้ตัวเดียว สอง ตัว สาม ตัว อะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อก็ก็คือว่าบางทีก็ได้สองตัวมั่งสามตัวมั่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่ก็คือได้ทุกครั้ง
ใช่ค่ะ แต่ก็เริ่มมาตั้งแต่เขาปลุกเสกใหม่
อืมครับ
ๆ
อ๋อครับผมครับขอบคุณครับ
และเทวดา ที่ปกปักรักษาณพื้นที่แห่งนี้ ขอบารมีท่านจงประสิทธิ์ประสาทพร ประสิทธิ์ประสาทมนตราและวิชา ประสิทธิ์ประสาทเลขที่กำลังจะออกอยู่เบื้องหน้าข้าพเจ้านี้ ขอให้ทุกคนได้เห็น ขอให้ทุกคนได้ชมเป็นบุญตา ขอบารมีพระท้าวเวสสุวรรณแห่งวัดลำไทรนี้ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ
น้องครับ
ครับ
เอ่อวันนี้มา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 ขออะไรท่านท่านเท้าเห็นบอกว่าท่านเท้านี่ให้ให้โชคเรื่องงานเรา มะใช่ไหม
ใช่ครับ ให้ช่วยเรื่องงานพอดีผมไปสมัครเซเว่นครับ แล้วทีนี้ก็มาหาปู่แกก่อน
ครับ
บอกก็กล่าวบอกกล่าวเล่าสื่อของตามที่ผมบอกบอกปู่ไปว่าปู่จ๋า ลูกก็ลูกหลานยักษ์เหมือนกัน ลูกหลานเหล่าทวยเทพเหมือนกัน ก็ขอให้ลูกมีโชคมีลาภ ถ้าไม่ให้โชคให้ลาภก็ให้งานลูก วันนี้ลูกจะไปสมัครงาน วันนั้นผมก็แต่งตัวเรียบร้อยก็ไปสมัครงาน พออะไรปุ๊บ สมัครงานเสร็จแล้วปุ๊บ ผู้จัดการบอกว่า อ่า พร้อมเมื่อไหร่ บอกพร้อมเลยครับ เพราะว่าผมพร้อมจริง ๆ อยากทำงานมาก ก็ตั้งแต่วันนั้นมาก็ได้เดือนหนึ่งแล้ว ผมก็ได้ทำ จนวันเนี้ย พอเงินออกปุ๊บผมก็มาแก้ มาทำให้ปู่
อืม
ไม่ ไม่ได้บนอะไรหรอก แค่บอกปู่ เพราะปู่บอกว่า อย่าบน ไม่ต้องบน ถ้าจะให้ต้องให้ด้วยจิตใจ ไม่ต้องบน มึงอยากถวายอะไรมึงถวาย ขอโทษด้วยนะครับทุกคนที่ถ้าพูดจาไม่ดีไป เพราะปู่แกพูดอย่างนี้จริงๆ เขามาบอกเรานะว่า
อ๋อ
อยาก อยากทำอะไรทำเลย แล้วแต่เรา
อืม
แล้วแต่เราศรัทธา อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับทุกคนที่แบบว่าที่ผมเจอมา ถ้ามันไม่มีใครเจอตัวเอง มันไม่มีใครรู้หรอกจริงๆครับพี่
เห็นบอกว่าพอไปสมัครปุ๊บเนี่ย คือคนเยอะมากใช่ไหม?
ใช่พี่ ตอนนั้นคนเยอะมาก แล้วมันคือเหมือนว่า เหมือนเขาจะปิดรับพอดี แล้วผมเป็นคนสุดท้ายพอดีเลยพี่
ครับ
ที่ได้ ที่ได้ทำในนั้นน่ะพี่
อ๋อ
แล้วตอนทุกคนแบบว่า งานก็เยอะ แล้วทีนี้ทุกวันเนี้ยทำโองานผมก็ดี เงินก็ดีด้วย ใช่ ทำทุกวันนี้คือว่าเงินดีงานดีหมด
อ๋อ อ๋อ โอเคครับ ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
อืม เห็นบอกว่าลุงมา มาให้ อ่า ทางท่านเจ้าอาวาสเจิมมือแล้วได้โชคเลยเหรอครับ?
ก็พอดีมาวันที่สิบสองกุมภา
ครับ
มาเจอมาแล้วก็หวยมันออกสิบหก
กุมภา เดือนกุมภาที่ผ่านมาใช่ไหมครับ?
ครับผม
อา มายังไง?
พอดีไว้ต้องหลายวันแล้วไม่ได้ตรวจรางวัลไม่ตรวจ
อืม
มาตรวจที่หลังว่า <laughs> ถูกสองแสน
โอ้โฮ
เลขท้ายอีกเท่าไหร่เลขท้ายอีก
และ และอ่าห
เลขท้ายเลขหน้าอีกนะ
หวย หวยเลข เอ่อ สองใบเนี้ย คือตั้งใจจะเอาไว้เก็บไว้ไหมหรือว่าไง?
โอ้ไม่ได้เก็บขายไว้
อ๋อ ขายใช่เปล่า แต่ว่าไม่หมดใช่ไหม
เออใช่ไม่หมดฮะ
แต่พอมาเจิมเนี่ย เราไม่เคยถูกงี้ใช่ไหม?
ไม่เคยไม่เคยสักทีรางวัลเกิดมาไม่เคย
อ๋อ แล้วพอมาเจิมกับอาจารย์ก็
ฮะแล้วงวดถัดมาถูกรางวัลที่สี่อีกใบ
อ๋อ นี่สอง นี่สองครั้งแล้วเหรอ?
สองครั้ง
อืม
ติดกันเลยน่าจะวันที่หนึ่งมีนา
ครับ
หวยออก
กุมภาก็มีนา
ครับสิบหกกุมภา
อ๋อ สิบหก กุมภากับ สิบหก มีนา มีนา
หนึ่งมีนา
หนึ่ง มีนาอ๋อติดกันเลย
ครับ ติดกันเลย
ครับ ๆ ขอบคุณครับ
ครับ
อ๋อ
อืมสองใบ
อืม สองใบก็ร่วม สี่แสน
ก็สี่แสนพอดี
สามแสนเก้า
สี่แสนพอดี
สี่แสน โดนตัดไป